บอลทุกวันถ้าเปิด้วถูกเด็กหัวแน่นอนยืนยันรับผิดชอบหมดอะทุกคนแต่ละประเทศเขาใช้การควบคุมบ่อนให้มันถูกต้องและเอาภาษีนั้นกลับมาเข้าประเทศผมเคยเรียนย้ำว่าโควิด19ที่กำลังแพร่ระบาดอย่างหนักสิ่งที่ต้องทำรัฐบาลมีแต่เอาคำเอาแจกแจกแจกแต่ไม่หาอินคำไม่ทำสลากนะครับ ต่อสู้โควิดหรือป้องกันโควิดเพื่อดาเงินมาเยียวยาวรัฐบาลก็ไม่ทาทาไปยกเดียวแ้วก็เงียบไปนะครับทำทำแตอน,นั้นทําไปก็คือทําเป็นเ,เงินที่เอาเอามาซื้อพันธบัตรแต่ไม่ทําเรื่องของสลักกินแบ่งพิเศษแล้วก็ไม่ออกกฎหมายบ่อนการพนัพน,น,นออกประกาศไปดิมันจะได้เป็นเงินเข้าภาษีประเทศเพื่อที่จะอะไร ใช้หนี้เงินมีนโยบายเพื่อมาใช้หนี้เรื่องของโควิดโดยเฉพาะเนี่ยมีนโยบายหลักเลยท้าหมดจากโควิดแล้วที่เราไปกู้ยืมมาจากต่างชาติเนี่ยหมดจากโควิดแล้วให้นําเงินเหล่านี้เข้าประเทศแค่เนี่ยเปิดบอลได้เลยไม่ทำ สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทืศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง facebook และรับชมทาง y t u t u เนี่ยรับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยก็คงเป็นประเด็นร้อนๆน,นะครับเรื่องของอมีรายงานเรื่องการจะย,ย้ายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งก็เป็นบทความที่สื่มอมวลชนนามาเขียน จริงๆแล้วก็ตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตนินะครับก็เป็นตําแหน่งที่อ,อยู่ยากที่ผ่านมาก็โดยส่วนใหญ่ไม่ค่อยรอดมีท่านพลเอจกจักร์ชัยจินดาเนี่ยอยู่ได้คงกระพันห้าปีเต็มพยายามโดนกัดเข่งขัดขาโดนจะปลดแล้วจะปลดอีกนะจะพยายามโดนนั่นโดนนี่สารพัดรู้แล้วรู้อีกโดนเต็มที่นะครับสุดท้ายก็ก็รอดอะ่ะ <laughs> จะเกษียณอายุรชาชการ ก็ฝีมือนะเอาจะรอดนะครับจนกเกษียณนายชก,การได้อย่างปลอดภัยไม่มีปัญหาอะไรนะครับใครที่จะมาแย่งตําแหน่งนี้ก็ไม่สามารถจะแย่งไปได้แล้วก็มาส่งต่อนะครับตอนแรกก็มีคนขัดขวางเหมือนกันนะท่านพลตบดเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขนะผู้บัญชาก,การตำรวจแห่งชาติคนปัจจุบันเนี่ยก็เป็นคนดีนะก็เป็นคนดีเป็นเพื่อนของพลเอกจักรทิพย์นะแล้วก็สนิทกับพลเอกจักรทิพย์ดีนะครับก็ปรากฏว่า ก็กล่าวเนี่ยมีเหตุการณ์ที่เรียกว่าเรื่องบ่อนขึ้นมานะครับเหตุการณ์ที่มันเกิดอะไรขึ้นสื่อมวลชนยกไปจานนักตอรอาทิอุไรรัตนะซึ่งเป็นอดีตประธานรัฐสภาแล้วก็เป็นอ,อดีตการบด,ดีของมหาวิทยาลัยศิษย์ก็โพสต์ข้อความโดยเอาบทความของหนังสือพิมพ์ไม่ทราบว่าหนังสือพิมพ์อะไรนะท่านก็นบอกว่าวิธีการแก้ปัญหาของรัฐบ,บาลคือย้ายข้าราชการออกนอกพื้นที่ทั้งที่ทั้งที่ททพอบอตรเพิ่งเข้ามาเป็นเมื่อตุลาคมนี้เอง แต่เรื่องเดิมก็เกิดขึ้นอีกทั้งที่เดิมและที่ใหม่เป็นการกวาดเก็บขยะไว้ใต้พรมแทนที่จะแก้ปัญหาสาเหตุต้นตอต้องมีการปฏิรูปเสียรนะครับก็ในบทความในข่าวของบทความของนสพิมพ์ฉบับหนึ่งเรื่องของวิเห์นะครับเรื่องของบิ๊กตู่ขู่ย้ายพอบอรตอนะรอเส้นบ่อนนะครับเดี๋ยวมาดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อน บอนทุกบันถ้าเปิดจะถูกเดดหัวแน่นอนยืนยันรับผิีท่อหมดอะทุกคนเหตุการณ์น,นี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีการมีเขาเรียกว่าคนป่วยโควิด -19 ไปติดในบ่อนในบ่อนที่ระยองนะครบอกว่าเป็นบ่อนของรัฐมนตรีนะแล้วก็ต่อมาก็ไปเป็นไปติดในการมัธิการ จากระยองมาประชุมกันมาที่การสภาผู้แทนราษฎรกัรมาที่การการพนันบ่อนการพนันสิ่งที่ตามมาก็คือว่าปัดกันพันลันก็ไม่รู้เป็นลูกเจ้าของบ่อนอะไรประมาณนี้นะครับต่อมาก็มีการจับกลุ่มบ่อนกลางกรุงเทพมหานครมีการย้ายผู้ว่าชนบุรีผู้ว่าระยองไอ้ขออภัยผู้ว่าย้ายผู้การผู้การระยองผู้การชนบุรี นะครับแล้วก็มีการตั้งกรรมการสอบสวนเหตุการณ์บ่อนในกรุงเทพมหานครแล้วก็จะมีการย้ายเกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ตามปกติแหละนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าเรื่องของบ่อนการพนันเนี่ยมันเป็นสาเหตุของเอมอยุทธ์ก็ขึงขังเลยมาทาแบบนี้ได้ไงปล่อยให้มีบ่อนการพนันได้ไงตามสไตล์ของเอ็มเอยุทธ์นะครับก็แบบนั้นนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือว่าก็มีข่าวว่าจะย้ายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเรื่องของบ่อนการพนันนี่แหละนะครับก็เลยเป็นเหตุที่จะมีการย้าย ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนนี้ก็คือพลตำรวจเอกสุวัสด์แจงยอดสุขผมก็จำชื่อท่านยังไม่ค่อยได้นะแต่ว่าดูจากประวัติแล้วก็ดูจากผลงานดูเป็นรองพบว่าตลอด้านความมั่นคงก็ทำงานด้านความมั่นคงมาโดยตลอดาจะรู้เรื่องนี้ดีนะครับเรื่องปัญหาต่างๆนะอธิบายก่อนสิ่งกระนี้มันเป็นปรากฏการณ์ปรากฏการณ์ที่มีการวิเคราะห์กันไปจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนำมาวิเคราะห์ ส่วนกระบวนการสังเคราละห์นะครับมันมีบ่อนการพนันเกิดขึ้นไหมมีการบ่อนการพนันเกิดขึ้นจริงมีตำรวจที่รับผลประโยชน์ไหมมีตำรวจที่รับผลประโยชน์จริงนะครับจึงมีการตั้งกรรมาการสอบสวนตอนนี้ก็มีการเอาผิดนะครับกับผู้ที่ควบคุมรับผิดชอบในพื้นที่นะครับย้ายอยู่เด็ดขาดได้มาเข้ากุอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นใน3าสจังหวัดน,นะครับผมไม่ระบ,บุชื่อแล้วกันว่าเป็นใคร แต่สิ่งที่เราเห็นในเชิงปรากฏการ์นั้นเราแก,ก้ถูกหลักมะะาเลยการย้ายก็เป็นไปจากเพราะว่าเข้าไปติดโควิดจากในบ่อนขึ้นมาก็เป็นที่มาของการกวาดล้างบ่อนบ่อนคือต้นเหตุเหมือนกันอะไรคราวที่แล้วเริ่มต้นติดติดที่ไหนสนามมา้าขออภยัยฮะสนามมวยสนามมวยก็เป็นแหล่งการบารนานแต่ถูกกฎหมายตอนหลังก็มีคําสั่งห้ามให้อนุญาตนะแหล่งสนามมวยสนามมา้า สนามชนกงุงชนไก่อะไรประมาณนี้นะที่ที่ไม่ใช่ของทางราชการให้ระง,งับให้หมดเพราะการแพร่ระบาดโควิดกำลังเกิดขึ้นคำถามคือในเชิงงานสังเคราะห์เนี่ยเราแก้มาถูกทางแล้วยังเนี่ยนะเราแก้มาถูกทางหรือยังผมเรียนมือตลอดนะการย้ายผู้บัญชาการตำรวจชาติย้ายร้อยคนเลยไม่ต้องคนเดียวไม่ต้องมาย้ายพลตเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุยย้ยายไปย้ายอีกร้อยคนคุณแก้ปัญหาบ่อนไม่ได้ และมันไม่ใช่มีปัญหาเรื่องบ่อนนะครั้งนี้ครั้งแรกเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยกาเลกาเลเทน้ำเป็นยังไนานมากแล้วจากอดีตจนถึงปัจจุบันก็มีปัญหาเพราะอะไรเพราะประเทศไทยเนี่ยนะมันมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งนะที่อยากเล่นแล้วก็มีประเทศไทยก็จะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งอ้างเรื่องศาสนาและอ้างว่าประเทศไทยเป็นเมืองพุทธ นะมีบ่อนการพนันไม่ได้แต่ปรากฏว่าอำเภอสามารถอนุมัติให้มีบ่อนไก่หมอนบ่อนกวางบ่อนชนควายได้ <c oughs> แปลกไหมแต่แล้วก็อนุมัติให้มีสลากกินแบ่งรัฐบาลได้สลากออมสินได้แปลกไหมสิ่งอันนี้คืออะไรการพน,นันมีสนามมวยได้มีอะไรอีกอะสนามม้าได้แต่มีบ่อนคาสิโนไม่ได้ในขณะที่รอบๆประเทศไทยมันมีหมดละ ผมเคยพูดอธิบายเรื่องนี้หลายครั้งจนปัจจุบันเป็นที่มาของการตั้งกันมาที่การบ่อนการพน,นันเกิดขึ้นแล้วก็ไปติดแล้วก็ไปเป็นข่าวอลไที่ปรากฏว่าเจ้าของบ่อนที่ระยองไปไประชุมเป็นอนุกรรมธิการบ่อนการพน,นันก็เลยไปไประชุมกรรมธิการนี้ชุดนี้เลือกลูกเจ้าของบ่อนมาเป็นกรรมธิการอนุกรรมธิการถูกต้องไหมถามผมตรงตรงเลยนะถูกต้องแล้ว ทำไมอ่ะผมไม่รู้จักลูกเจ้าของบอนหรือบ่อนได้บอนหนึ่งเลยเนี่ยก็คุณจะอยากจะได้ข้อมูลเพื่อจะออกเป็นกฎหมายเรื่องบ่อนการพน,นันที่ถูกต้องคุณไม่เอาจากคนเล่นการพน,นันคุณไม่เอาเนี่ยตอนนั้นก็ไปเรียกเสียโป่งเสียโป้เรียกคนนั้นคนนี้มาถ้าคุณไม่เอาไม่เอาคนเหล่านี้มาคุณจะเอาข้อมูลมาจากไหนไปออกกฎหมายอะละหละักตอนนี้รู้กันแล้วว่าต้องออกกฎหมายบ่อนการพน,นันขึ้นมาเพราะอะไร เพราะเป็นการทุจริตของเจ้าพนักง,งานของรัฐไม่ว่าจะเป็นข้าราชการส่วนไหนก็แล้วแต่มีการทุจริตเกิดขึ้นจริงมีการเรียกรับผลประโยชน์จริงเรารู้กันหมดอยู่แล้วถามว่าประเทศไทยกับประเทศอื่นๆเขมนก็มีบ่อนพม่าก,ก็มีบ่อนลาวก็มีบ่อนนะกัมพูชา,ขาเขมรก็มีบอนเออนะแล้วก็มาเลเซียก็มีบ่อนสิงคโปร์ก็มีบ่อนสหรัฐก็มีบ่อน คือรอบๆอ,บรอบประเทศไทยก็มีบอลหมดแล้วบอลไม่ใช่บอลธรรมดานะครับบอลปกติและบอลออนไลน์ด้วยจับไปเถอะจับไปจนตายก็ไม่หมดเพราะโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับแต่ละประเทศเขาใช้การควบคุมบอนให้มันถูกต้องและเอาภาษีนั้นกลับมาเข้าประเทศ ผมเคยเรียนย้ำว่าโควิด1 9ที่กำลังแพร่ระบาดอย่างหนักสิ่งที่ต้องทำรัฐบาลมีแต่เอาคำเอาแจกแจกแจกแต่ไม่หาอินคำไม่ทำสลากนะครับต่อสู้โควิดหรือป้องกันโควิดเพื่อนําเงินมาเยียวยารัฐบาลก็ไม่ทำทำไปยกเดียวแล้วก็เงียบไปนะครับทำทำตอนนั้นทำไปก็คือทำเป็นเ,เงินที่เอาเอามาซื้อพันธบัตร แต่ไม่ทําเรื่องของสลากกินแบ่งพิเศษแล้วก็ไม่ออกกฎหมายบอนกนารพนันออกประกาศไปดิมันจะได้เป็นเงินเข้าภาษีประเทศเพื่อที่จะอะไรไปใช้นี่างเงินมีนโยบายเพื่อมาใช้นี่เรื่องของโควิดโดยเฉพาะเนี่ยมีนโยบายหลักเลยั้งหมดจากโควิดแล้วที่เราไปกู้ยืมมาจากต่างชาติเนี่ยหมดจากโควิดแล้วให้นําเงินเหล่านี้เข้าประเทศแค่เนี้เปิดบอลได้เลยไม่ทำ แล้วมานั่งบนว่าโควิดโควิดทำให้ทำให้คนไปติดติดในบ่อนบ่อนเป็นต้นเหตุก็จะมาเอาผิดตำรวจแก้จนตายไม่จบทำไมไม่ทำอ่ะผมเคยบอกไว้สิ่งเหล่านี้ไว้แล้วนะพันธรรบัตรทำไปแล้วทำรอบเดียวเลิกไม่ทำต่อสองเรื่องบ่อนการพน,นันนะครับตอนนี้จะออกกฎหมายจะออกกฎหมายตั้งกรรมธิการขึ้นมาทมําไมรัฐบาลไม่นําหน้าเพื่อที่จะให้เป็นรายได้เข้ามา แล้วก็แบ่งกองทุนดิโอ้ยไม่ยากอะไรตั้งกองทุนดิไอ้ตำรวจเขาอยากได้ก็ตั้งกองทุนสวัสดิการไปใช้ทาอะไรช่วยเหลือตำรวจเนี่ยขึ้นเงินเดือนตำรวจดิขึ้นเงินเดือนทหารดิเอาเงินกองทุนเนี่ยไปขึ้นเงินเดือนตำรวจขึ้นเงินเดือนทหารสิเงินจากบอลการพนันทําไมอ่ะเอาเงินจากบอลการพนันไปขึ้นเงินเดือนตำรวจขึ้นเงินเดือนทหารเพื่ออะไรอ่ะเพื่อให้เขาจะได้ควบคุมเพื่อไม่ให้เกิดการทุจริตเกิดขึ้นนะครับปัญหาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย มีหนี้ถึงสองแสนล้านข้าราชการตำรวจทําให้เกิดการทุจริตเกิดขึ้นแปลกไหมไม่แปลกหรอกก็เพราะว่าดีมานกับซัพพลายไม่เท่ากันก็ทําให้มันถูกเลเอาเงินที่ผิดกฎหมายมาถูกกฎหมายไปไล่จับการพนันออนไลน์เพื่ออะไรทําไมไม่ทําให้มันถูกต้องแล้วเอามาเอาภาษีมาเข้าประชาชนนะเข้าประเทศชาติแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ที่มันถูกต้องไงนะเอาไปใช้กับโควิดเอามาช่วยเหลือโน่นนี่นั่นทำไมไม่ทำนะมันมันของง่ายอ่นะ บอกเมืองไทยเป็นเมืองพุทธเฮ้ยขเมรก็เมืองพุทธเลาก็เมืองพุทธอิพม่าก็เมืองพุทธนะรอบๆประเทศไทยในะเมืองพุทธมีบ่อนคาสิโนโหมดยกเว้นประเทศไทยแปลกว่ะแปลกนะนะมันจําเป็นต้องมีแหละมันไม่มีก็ไม่ได้และไปะย,ย้ายผู้จัดการตารวจแห่งชาติผมก็ดูประวัติเขาดูจากข้อมูลของเขาพลตารวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุเขาก็เป็นคนดีอะ่ะ เขาก็ดูแลความมั่นคงตอนสมัยพลเอกจกักรีชัยจินดาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคือมีความรู้ความสามารถผมยังไม่เห็นคนอื่นที่ดีกว่านี้นะผมว่าคนคนนี้ก็โอเคนะกาโอเคที่สุดแล้วนะครับนี่นคือสิ่งแรกเรื่องของบ่อนการมาน,นันจะพึดฟัดโฟยไฟอรารว่าไม่ได้ประโยชน์ครับทําให้มันถูกหลักนะครับทำให้มันถูกหลัก,นะคก,ลกเคืองสังเก์เลยทําให้มันถูกกฎหมายเอาเงินส่วนนี้มาแก้ไขปัญหาโควิดเพิ่มเติมอีกอันหนึง่ง เงิน2แสนล้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยที่ปรากฏว่าข้าราชการตำรวจเป็นหนี้เนี่ยต้องหาทางปลดหนี้ให้เขาเหมือนครูปลดหนี้ครูทำไงทราบไหมฮะง่ายจะตายนะครับนายโยกำตรีเนี่ยง่ายฮะสั่งไปที่กองสลากสั่งไปที่ธนาคารออมสินทำอะไรทราบไหมฮะทาสลากกินแบ่งพิเศษขึ้นมาสลากกินแบ่งพิเศษทำไมก็เพื่อที่จะเอาเงินมาปลดหนี้ให้ได้2 0 0 0 0 0ล้าน ก็ทําส่วนนี้ช่วยข้าราชการตํารวจทําไมต้องช่วยข้าราชการตํารวจด้วยอ่ะข้าราชก,การตํารวจมันอยู่ใกล้ชิดประชาชนไงก่อนเวลามีเรื่องจะขี้จะเยี่ยวจะตดรถกู้ภัยโน่นนี่นั่นไฟไหม้ต้องโทรหาตํารวจก่อนไงนั่นหมายความว่าต้องช่วยตํารวจก่อนพอช่วยตํารวจเสร็จเรียบร้อยมาเข้าสู่กระบวนการปฏิรูปธรรมให้ดีขึ้นนะก็ตั้งงบประมาณขึ้นมานะครับก็ประมาณจากบ่อนคาสินโนก็มาให้ตํารวจ ให้ทหารใหราชการพลเรือนตั้งเป็นกองทุนเลยแล้วก็เ,เงินที่เหลือเอาไปไหนนู่นฮะไปช่วยเลียวยาโควิดที่เรากู้มาจะมานั่งเถียงกันทำไมไม่พอใจเพราะมีบ่อนการบันนันต้องย้ายผู้บัญชาการตําบวจแห่งชาติต้องย้ายย้ายทำไมย้ายมันได้อะไรขึ้นมาอย่างผมเพราะว่าย้ายเพราะเข้าใจว่าเขาจะไปรับเงินยังไม่เข้าใจยังไม่ทันไรคือสังคมไทยเนะี่ยสื่อพยายามกดดันผมเป็นสื่อมาทั้งชีวิตนะพยายามกดดันไอ้นี่มันต้องโดนแหละก,ก,ก็กดดันย,ย้ยายแล้วยังไงต่อ คำถามคือย้ายได้ไงต่อเะบ่อนมันจะหมดไปเหรอสิ้นสุดไปเลยใช่ไหมต่อไประยองอยังมีชนบุรีจะไม่มีใช่ไหมกรุงเทพไม่มีบอนการพนันใช่ไหมไม่เกินอาทิตย์เดี๋ยวเปิดใหม่ทําไมมันเป็นแบบนี้เป็นวัฏจักรไ่พวกที่ออกมาแชอุ้ยบอนตรงนั้นก็มีไอ้เจ้าพวแล้วไงผมถามแล้วชาวบ้านแล้วไงพูดอย่างเงี้ยเห็นชูวิทย์มาพูดเห็นไอ้คนนั้นคนนี้มาพูดเห็นพี่สารน,นามาพูดพูดล้่ไงต่อแล้วไง คุณสามารถเอาเงินตรงนั้นมาเป็นเงินภาษีให้กับประชาชนมาปลดหนี้ให้กับประชาชนได้ไหมมันทำไม่ได้ไงเพราะคุณไม่มีวิชั่นเพียงพอที่จะบอกว่ามันต้องทำยังไงอตอนนี้โอเคสิ่งที่พวกเราร่วมกันขยับคนละหน่อยตอนนี้มีกัรมาที่การการพน,นันเข้ามาแล้วจะออกกฎหมายบ่อนการพนันแล้วแต่พอเป็นข่าวมาพบโอ้ยต้องปลดคนนั้นปลดคนนี้ปลดแล้วมันทำให้ดีขึ้นไหมไม่ดีขึ้น ประเด็นคือหลักต้องอธิบายเรื่องโควิดต้นตัวแปรต้นมันมาจากโควิดที่เกิดการแพร่ระบาดก็ต้องอธิบายทำความเข้ใาใจใครเป็นคนอธิบายทำความเข้าใจได้ดีสุดรัฐบาลถพราะประชาชนเชื่อมั่นในรัฐบาลก็จะมีรัฐบาลไว้ทาไมอ่ะเพราะเชื่อมั่นในรัฐบาลต้องมุ่งไปที่การอธิบายใช้สื่อสื่อที่ควรจะมีและเป็นสื่อของรัฐคืออะไรหนึ่งอสมทสองรอกรมประชาสัมพันธ์กรมประชาสัมพันธ์นี่อันดับหนึ่งนะ ผมไม่เห็นค่อยมีบทบาทอะไรเลยนะเรื่องบ่อนการพนันผมรเรียนย้ําว่าไปปลดย้ายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผมไม่เห็นด้วยไม่ใช่เป็นทางแก้ปัญหาสิ่งนี้ต้องทําก็คือว่าทําให้มันถูกต้องตามกฎหมายเรื่องโควิดต้องแยกกันนะคนที่ไปเข้าบ่อนการพนันติดมาก็ต้องดำเนินคดีกับผู้ที่ไปเข้าบ่อนการพนันกระทําความผิดล่าสุดก็สารก็จําคุกเจ็ดเดือนโดยไม่รอลงอาญาถือไหมฮะตบว่าไปตามกฎหมายแค่นั้นเอง แตเ่เราไม่ควรจะแก้ที่ปลายเหตุเราต้องไปแก้ที่ต้นเหตุทําให้มันถูกต้องตอนนี้จะไปสั่งปิดบ่อนมันสั่งได้ไงก็ไม่มีกฎหมายบังคับมันอ่ะก็สั่งไม่ให้มันมีอยู่แล้วแต่มันมีขึ้นมาแต่ถ้าทุนเปิดเลยบอกว่าสั่งปิดคือเหมือนสถานบริการสั่งปิดคือปิดสั่งเปิดคือเปิดประชาชนจะได้เห็นเชิงประจักษ์เลยอันนี้เปิดคือเปิดปิดคือปิด,ปดต้องให้มันถูกกฎหมายก่อนนะถ้ามันไม่ถูกกฎหมายคุณจะไปสั่งปิดได้ไงเมื่อมันเปิดไม่ได้อยู่แล้ว แล้วมันก็เกิดปัญหาตามมามันไม่ใช่เกิดปัญหามาวันสองวันปี2ปี10 20ปีเกิดมามากกว่า8 8 89ปาีแล้วทำไมเราไม่แก้ที่ต้นเหตุมาแก้ที่ปลายเหตุเพื่ออะไรนะครับนี่คืองานเชิงสังเคราะห์นะผมยังยืนยันนะว่าการปลดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยไม่ใช่ทางออกนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือพลเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขเนี่ยเขาก็เป็นคนดีเขากแก้ไขปัญหาทําตามนโยบายของรัฐบาลทุกป,ประการโดยเฉพาะเรื่องของมอ็อบ ทำทุกเม็ดเลยนะครับและเป็นคนที่ผมคิดว่ามีความสามารถที่สุดในสถานการณ์ปัจจุบันถึงแม้จะมีอายุราชการแค่2ปีจริงๆเนะีย่ยจะาต่ออยุราชการได้สี่ปีนะครับเหมือนพลเอจกจักรทิพย์ที่จะแก้ไขปัญหาสถานการณนะ์ภายในประเทศนี้ให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขได้เพราะตำรวจเป็น,นกลไกสำคัญในกลยุทธ์ต่อไปในการเดินในภายหน้าขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถาดีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอศักด์เจียมกิตวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ